สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> ตอนนี้โมกำลังจะปฏิบัติการ
ถอนฟัน
ถอนฟันโดยใคร
ได้แม่
โดยแม่เหรอ นี่ถือแปรงสีฟันมา โมบิลใช้ยาสีฟันรสอะไร
โค้ก
รสโค้กเหรอ พร้อมหรือยัง
เดี๋ยว
Are you ready?
เดี๋ยว
ฟันโยก พร้อมยัง
พอแล้ว
โอเคไหม ไม่ตุ่มยุงเยอะจังเนี่ย เอาไปแปรงฟันก่อนเหรอ เอาไปแปรงฟันให้เสร็จก่อนถ้างั้นน่ะ แล้วก็มานอนเดี๋ยวคุณแม่ถอนให้
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ แปรงฟันมาหอมฉุยเลย พร้อมหรือยังนะ
แต่ปกติเรากินโค้กมันจะทำให้ฟันผุ แต่อันนั้นมันเป็นยาสีฟันมันทำให้ฟันไม่ผุ
ไหน ยาสีฟันรสโค้กของโมบิลอันไหนเอามาโชว์หน่อยสิ <laughs> โอเค ขอด้วย
อันนี้
โมบิลใช้มานานยังคะ
นานแล้ว
ชอบไหม
ชอบ
นี่ โมบิลใช้ยาสีฟันอันนี้ รสโค้กมีฟลูออไรด์
โคคาโคล่า
ใช่ เป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์สำหรับเด็ก6 นี่ เป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์สำหรับเด็ก6ขวบ เริ่มต้นฟันแท้ แต่จริงๆโมบิลแปรงอันเนี้ยมาตั้งแต่3ขวบแล้ว <laughs>
แต่จริงๆมออนุบาลสาม อนุบาล2อ่ะต้องใช้ ปกติมอนุบาลหนูมอนุบาล2อ่ะ ต้องใช้ยาสีฟันรสสตรอเบอรี่แต่จริงๆไม่ชอบมากแต่ก็เลย เอารสโค้กเลยชอบ
ใช่ แม่ เดี๋ยวแม่สรุปให้ฟังใหม่ ตอนที่โมบิลยังเล็กอ่ะ ใช้ยาสีฟันที่เป็นของเด็กเล็ก มันเป็นรสสตรอเบอรี่ แล้วโมก็ไม่ชอบ แม่ก็เลยซื้อรสโค้กมาให้ แล้วโมก็ชอบรสโค้ก แต่ว่ารสโค้กเนี่ยมันเป็นแบบฟลูออไรด์ที่ของเด็กอายุ6ขวบ แต่โมแปรงได้ตั้งแต่ตอน3ขวบ โมก็เลยฟันไม่ผุ และตอนนี้ฟันแท้ขึ้นแล้ว 1 2 ซี่ นี่ ฟันแท้ขึ้นแล้ว2ซี่ แม่กำลังจะช่วยโมถอนฟันแท้อีกซี่หนึ่ง เราจะไหวไหมเนี่ย ฮึ อุ๊ย
ไม่หลุด
ไม่หลุด
มันถอนยากมาก ใช่ไหม
แม่กลัวโมเจ็บไง
เพราะมันเหนียว
แม่จะดึงแรงแม่ก็กลัวโมเจ็บ พร้อมยัง สวัสดีวันปี
ไ
ไม่ โมเจ็บไหมเนี่ย เจ็บเหรอ ไหวเปล่าเนี่ยทำไมทำตาอย่างนั้น
ต้องเปลี่ยนเพลงพูดว่าไม่ต้องเปลี่ยนเพลงพูดว่าเราต้องถอนฟัน
เราต้องถอนฟัน เป็นเพลง
แล้วก็เป็นเสียง แล้วก็เป็นเสียงแบบ เงาเงา
เงี้ยวเงี้ยวเลย โอ้ จะดึงออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย หายไปไหนอะ หลุดแล้ว ฟันหลุดแล้ว ฟันหลุดเลยอะ เอ้ย อยู่นี่ หุยฟันใหญ่มากเลยอะ
เลือด
ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวก็หาย ทุกคน ฟันโมบิลหมด ฟันโมบิลหลุดแล้ว อ้าว กล้องอยู่นี่ ฟันโมบิลหลุดแล้วตะดึง โมบิลฝากช่องหน่อยครับ <laughs> มาเร็ว ฝากช่องหน่อยอย่าลืม
แม่พูด
ให้แม่พูดเหรอ ทุกคน ไหนให้แม่พูดหน่อย
แม่พูด
ทุกคนฟันแท้ขึ้นแล้วสองอันเลยพอถอนออกแล้วเห็นฟันแท้สองอันปะ ตะดัง นี่ฟันแท้ของโมอยู่ข้างในสองอันตรงกลาง ฟันแท้ขึ้นแล้วก็ต้องเอาฟันน้ำนมออกเก่งมาก หน้ามอยจัง <laughs> ทุกคนอย่าลืม กด อะไร
ติดตาม
กดติดตาม
ช่อง
ช่อง
โอ
โม บิว
นะ
นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกิ้ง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 